โอ้โห
1,199 บาทครับ ยกยิง หน้าหนาวแล้วฤดูการยิงปลาถ้าใครยังไม่มีซื้อครับ ซื้อครับ ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนครับ โปรโมชั่นขนาดนี้ very good ดู แจ๋ว สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าไม้ยิงปลานะครับ ตัวนี้เป็นทรงยกยิงครับ ตัวนี้สุดยอดมากๆครับท้ายสั้นนะครับ เบาๆใช้งานสบายๆครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไกรมดำนะครับ สวยงามสีดำนะครับ แล้วก็ไม้ตัวนี้เป็นไม้ยางนานะครับ แก่นไม้ยางนา สวยงามนะครับ ลูกดอกเชื่อมทองเหลืองครับ เป็นเหล็กสตินอย่างดีนะครับ ผมปีก เป็นปีกธนากรนะครับ เหล็กหนา 3 มิลครับ ยางเป็น 16 รู 4 มิลนะครับ แล้วก็สาย PE เบอร์ 80 นะครับ ยาวประมาณ 70-80 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นรางนะครับ ราง สเปคขอบกระจกครับตัวนี้แต่ว่านะครับเสริมมาข้างในเป็น 4-5 ขั้นนะครับ เป็นเสริมเข้ามาให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ความเบาก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ลืมบอกนะครับ ตัวนี้ราคา 1,199 บาทครับ 1,199 บาทครับ ตัวนี้นะครับสามารถทำเป็นปืนยิงหนูได้สบายๆครับนะ ตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ มาใหม่ล่าสุดเลย ผมเพิ่งออกแบบเสร็จวันนี้นะครับ มาทดสอบให้ดูนะครับกับขวดน้ำ ไปครับ มาครับลงเซฟครับผมนะเดี๋ยวยิงให้ดูครับ
โอ้โห
เป็นไงท่านผู้ชม
โคตรแม่น
ยอดครับผมโคตรแม่นผมบอกเลยนะครับโป๊ะปะโดนแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้
โคตรเห็นเลย
เนาะปักเลยใช่ไหม
โคตรแม่นอ่ะ
ตัวนี้นะครับแถมกระบอกสาย PE พร้อมท่อนะครับ ตัวนี้ 1,199 บาทครับ 1,199 บาทครับไกรมดำตัวนี้ สวยงามแบบนี้เลย จับเหมาะมือมากท่านผู้ชมอ่ะฝากไว้ด้วยครับตัวนี้นะครับ 1,199 บาทครับ จัดโปรโมชั่นต้อนรับหน้าหนาวครับ ยิงปลานะครับ ขึ้นห้างขึ้นเขาเรียกว่าบนต้นไม้นะครับ ขึ้นง่ายๆครับตัวนี้นะครับนะเบาๆสบายๆนะครับ แข็งแรง รับรองมาตรฐานครับ ใช้งานจริงไม่ได้ส่งขึ้นมาธนากรจัดส่งให้นะครับ คืนเงินให้เต็มจำนวน 1,000,000%ครับผม การันตีธนากรฟิชชิ่งแก้ว